สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมสู่ช่องข่าวดารา9 ฌอห์ณ เพชรเล่านาทีเฉียดตายรถไฟไหม้ก่อนระเบิดแค่เสี้ยววิ ฌอนจินดาโชติและภรรยา เพชรพิพัชรา ควงคู่เปิดใจในรายการ Life Lesson บทเรียนเปลี่ยนชีวิต ทางช่อง YouTube Lesson B กับโตโต้คมกริตพร้อมเผยเหตุการณ์เฉียดตายที่เปลี่ยนมุมมองความรักของทั้งคู่ หลังแต่งงานทั้งสองวางแผนรถทริปที่หลวงพระบางสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแต่ระหว่างทางกลับเกิดเหตุไม่คาดฝันรถเกิดไฟไหม้และระเบิดภายใน 7-8 วินาที เพชรเห็นลูกไฟหล่นใต้ท้องรถรีบตะโกนเรียกให้ ฌอน วิ่งออกมาก่อนที่รถจะระเบิดโชคดีที่ทั้งคู่รอดมาได้แบบหวุดหวิด ถ้าไม่มีเพชรผมคงตายไปแล้ว ฌอนเผยถึงวินาทีระทึกพร้อมเล่าความสูญเสียครั้งใหญ่เพราะของมีค่าทั้งหมดรวมถึงแหวนเพชรและสมบัติจากคุณปู่ถูกเผาวอดไปกับรถ หลังเหตุการณ์นี้ทั้งคู่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านสารคดี The Second Chance และยอมรับว่ามันกลายเป็นบาดแผลทางใจ เพราะเมื่อที่ต้องฝ่าฟันไปด้วยกัน เพชรเล่าว่าเราเพิ่งแต่งงานกันแต่กลับต้องเผชิญเหตุการณ์หนักขนาดนี้ทำให้เราเรียนรู้ว่าถ้าไม่อยากรู้สึกแย่แบบนี้เราต้องจับมือกันผ่านไปให้ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ